สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JJ Story อีกแล้วนะครับผม วันนี้วันที่ 18 มิถุนายน 2564 สำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับผมสำหรับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนนะครับผ่าน www ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com โดยเริ่มวันที่ 21 มิถุนายน 2564 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกากำหนดสิทธิ์นะครับ มีทั้งหมด 4 ล้านสิทธิ์นะครับผมโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จะเปิดให้ประชาชนผู้สนใจลงทะเบียนวันแรกในวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน 2564 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาของทุกวันเป็นต้นไปจนกว่าจะครบ 4 ล้านสิทธิ์ โดยคุณสมบัตินะครับของประชาชนที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ก็จะมีดังนี้นะครับ 1. มีสัญชาติไทย มีบัตรประจำตัวประชาชน อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป 2. ไม่เป็นผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน 3. ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ 4. ไม่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 สำหรับผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการของรัฐ อาทิ ชิมช็อปใช้ เราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่ง เราชนะม33 เรารักกัน สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www ยิ่งใช้ยิ่งได้ หรือผ่าน G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการข้างต้น สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www ยิ่งใช้ยิ่งได้ .com หลังจากที่เราลงทะเบียนยิ่งใช้ยิ่งได้เรียบร้อยแล้ว จะได้รับ SMS แจ้งสิทธิ์ภายใน 3 วัน โดยก่อนการใช้สิทธิ์ครั้งแรก ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ยิ่งใช้ยิ่งได้ต้องยืนยันตัวตน เพื่อใช้ G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ผู้ที่ไม่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน สามารถยืนยันตัวตนได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทย หรือตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทย หรือผู้ที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กสามารถยืนยันตัวตนผ่านกรุงไทยเน็กได้เลย ทั้งนี้เมื่อยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว จะสามารถใช้จ่ายเพื่อชำระสินค้าหรือบริการได้แก่อาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป ค่าบริการนวด สปา หรือทำผมทำเล็บทั้งนี้ไม่รวมถึงสลากกินแบ่ง เครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ ยาสูบ บัตรกำนัล บัตรเงินสด และสินค้าหรือบริการที่เป็นการชำระสินค้าหรือบริการล่วงหน้า เพื่อรับบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์กับร้านค้าที่ติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายน 2564 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกา โดยวงเงินใช้จ่ายที่จะนำมาคำนวณสิทธิ์ e-voucher ไม่เกิน 60,000 บาทต่อคน ซึ่งยอดใช้จ่ายที่จะนำมาคำนวณต้องไม่เกิน 5,000 บาทต่อคนต่อวัน และจะได้รับสิทธิ์ e-voucher สะสมสูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทต่อคน ตลอดระยะเวลาโครงการ โดยยอดใช้จ่ายจริงตั้งแต่ 1 จนถึง 40,000 บาทแรก ได้รับ e-voucher ร้อยละ 10 ของยอดใช้จ่าย แต่ไม่เกิน 4,000 บาทต่อคน และยอดใช้จ่ายจริงตั้งแต่ 41,000 จนถึง 60,000 บาท จะได้รับ e-voucher ร้อยละ 15 ของยอดใช้จ่าย แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคน ซึ่งสิทธิ์ e-voucher จะคืนเป็นวงเงินเข้า G-Wallet ทุกวันที่ 7 ของเดือนถัดไป ทั้งนี้สามารถใช้จ่ายด้วย e-voucher ที่ร้านที่เข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคม ถึง 31 ธันวาคม 2564 โดยไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะครับ ก็คือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ หากผู้ฟังท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และมีสาระรบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ